ช่วงประสบการณ์ขนหัวลุก
คนนี้นี่เป็นนักแสดงมาดเท่นะฮะจริงๆแล้วเขาเคยมาในรายการเราแล้วแล้วก็มันเล่าเรื่องผีแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าโดนผีเนี่ยมาขอส่วนบุญ และยังมีอีกหลายเรื่องที่น่ากลัวพบกับคุณเชนณัฐวัฒน์เลยครับ
น้องชายของผมเอง
เฮ้ยจริงป่ะเหรอ
ใช่เขาเคยเล่นละคร
น้องคุณเหรอ
ใช่
เออ
เชนสวัสดี
ไม่ใช่
นี่นี่นี่เชนนี่เชน
รับไปนะ
เออถ้างั้นผมส่งแขกเสร็จแล้วนะครับผม
นี่ เออ
เชิญครับเชิญครับ
เชนมาแล้วเชนมาแล้วเชนแล้วเฮ้ยเชนมา
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดี
ดีเชนมาดีเชนมาดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาเท่ตลอดเลยฮะ
นั่งนั่งเชน
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
น้องเชนนี่ล็อกล็อกเกอร์
คนดูเยอะมากเลยนะครับสวัสดี
อ่
มาก
ทุกคนนะฮะ
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
า ไง
คนเยอะคนเยอะ
ช่วงนี้
มาเข้าเรื่องของเชนดีกว่านะครับที่ว่าผีมาขอส่วนบุญใช่ไหมคืออะไรยังไงอ่ะ
เออเป็นไงบ้างอ่ะ
วันนั้นเนี่ยคือจริงๆมันแค่เป็นการปาร์ตี้สังสรรค์กินหมูกระทะกินแบบเหมือนสังสรรค์เพื่อนฝูงกันธรรมดาเพราะว่าเพื่อนเปิดร้านมอเตอร์ไซค์เราก็เหมือนถูกชวนไปเราก็ไปก็ตั้งแต่เย็นครับเราก็นั่งกินข้าวกันปกติไม่มีอะไร
อ่า
พอมันเริ่มมืดมันก็เป็นธรรมดาเรานั่งกันมานานเราก็ต้องปวดฉี่ก็มีคนแบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนก็มีคนทักขึ้นมาเฮ้ยมึงจะไปคนเดียวเหรอ
อืม
เราก็อ๋อมันก็คงมืดหาคนไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนหนึ่งหลุดโพล่งขึ้นมาว่าที่นี่มีศาลตายายนะแล้วมีคนหนึ่งก็แบบอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
อ่าอ่า
ไม่พูดถึงอย่าพูดถึง
อ่าอ่า
อ่ะเราก็ รีบที่สุดความรู้สึกเรา รีบฉี่รีบรีบออกมาให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จจบตีสามแยกย้ายกลับบ้าน นั่งกันนั่งกันนานพอสมควร กลับบ้านไปคืนนั้นก็ปกติไม่มีอะไรครับจนกระทั่งหลับ หลับเราก็รู้สึกว่า เรา เราแน่นหน้าอก มันเหมือนมีคนมาทับทับหน้าอกตลอดเวลา แล้วภาพที่เราเห็นมันก็ เป็นภาพผู้หญิงท้องท่องนะโมก็ไม่ได้ครับ นะโมก็ท่องไม่ออกปากก็ไม่ขยับ
อืม
รู้ว่าเราสื่อสารกับเขาได้อย่างหนึ่งก็คือ ให้ไปที่ ซอยสิบสาม
อืม
แล้วช่วยทำบุญให้เขาหน่อย ทุกอย่างหายไม่แน่นหน้าอกไม่
อืม อืม
แล้วเราก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมานะเรารู้สึกว่าเราหลับ หลับตลอดเวลาเลย
อืม
แต่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราจำได้ว่าเมื่อคืนเราแน่นหน้าอกแล้วเมื่อคืนเราได้
อ๋อ
สื่อสารกับผู้หญิงท้องคนหนึ่ง
อืม ครับ
ว่าเราจะทำบุญไปให้
อืม
ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่ชวนผมไป
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเมื่อคืนกูฝันแปลกๆว่ะ กู
อืม
กูรู้สึกว่าแบบ กูฝันถึงผู้หญิงท้องซึ่งปกติอ่ะกูกูไม่ได้ฝันอย่างนี้นะ
อืม
มันก็เฮ้ยมึงพูดจริงไหมเนี่ย บอกทำไมอ่ะก็กูพูดจริงกูจะโกหกทำไมวะ เขาบอกว่าจริงๆมันมีความลับนะที่ร้านแห่งนั้น
อ่า
ศาลตายายเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่าที่แห่งนั้นน่ะ เคยถูกมีคนถูกฆาตกรรมและเป็นผู้หญิงท้อง แต่เรื่องนี้ผมว่าน่าจะน่าจะนานแล้วเพราะว่าเพื่อนผมมาเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆอ่ะก่อนที่มันจะมาทำร้านตรงเนี้ย ก่อนหน้านั้นมันมีหลายร้านมากเลยที่ที่มันทำแล้วเจ๊งทำแล้วเจ๊งทำแล้วเจ๊งเพราะฉะนั้นผมว่ามันมันก็น่าจะนานพอสมควร ตอนนั้นอ่ะเราคิดในใจว่า เอาง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวจะไปหาวัดแถวนั้นทำบุญแล้วขอให้ตรงสิบสามอ่ะมันมีร้านสะดวกซื้อแล้วกัน
อืม
อืม
ที่แบบเราไม่ต้องไป หาซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำบุญเผื่อลูกเขาด้วยเพราะลูกเขาอยู่ในท้อง
อืม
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 ปรากฏว่าหน้าปากซอยมีร้านสะดวกซื้อใหญ่สองร้านเลย ผมไปผมก็ซื้อของแล้วก็แบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แบบ
อ๋อ
แล้วก็นึกถึงว่าแบบ ขอให้เขาอ่ะได้ได้ไปเกิดนะไม่ต้องแบบ อยู่นะที่แห่งนั้นอยู่แบบทุกข์แบบนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าฝันใครเขาอีกเราเราเราจะทำบุญไปให้
อ๋อ เอาแล้วก็หลังจากทำบุญแล้วเนี่ยยังมีใคร พบเจอดวงวิญญาณของคนคนนี้หรือว่าตัวเชนยังเจออีกไหม
อ๋อหลังจากทำบุญแล้วอ่ะมันผ่านไปประมาณหลายเดือนเหมือนกันครับพี่แล้วเพื่อนก็โทรมาบอกว่าแบบ เฮ้ยไอไอเรื่องที่เราเล่าให้เขาฟังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่า
อ่า
คือมันก็ลืมไม่ได้มาถามเรา
อืม
เราบอกเฮ้ยเราไปทำบุญแล้วบอกเฮ้ย จริงเหรอเพราะว่ากูรู้สึกว่าความรู้สึกกูมันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้านกูแบบเฮ้ยคนเข้าเยอะขึ้น
อืม
อ่ะโอเค
น่ากลัวเนาะ
อืมอ่ะ
โอ้
น่า
มา
มาเรื่องต่อไป
กลัว
น่ากลัวน่ากลัว
เรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปเป็นไงบ้าง
น่ากลัว อ๋อ
แล้วเรื่องต่อไปของคุณเชนจะน่ากลัวขนาดไหน
มา
เรื่องต่อไป
น่ากลัวน่ากลัวน่า
เรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปเป็นไงบ้าง
กลัว อ๋อ
โอ้ยเรื่องเรื่องนี้หลอนมาก
เหรอ
เหรอเกี่ยวอะไร
อืม
เรื่องเรื่องนี้ทำให้
เกี่ยวอะไร
ผมต้อง บ้านตัวเองก็ต้องวิ่งขึ้น เรื่องนี้กลัว แล้วมันก็ต่อเนื่องจากที่เราเคยสัมผัสบางสิ่งบางอย่างอันนี้เคยเล่าในรายการไปแล้วนานแล้วแต่นั้นเราไม่เราไม่ได้เห็นแต่อันนี้คือไปถ่ายละครแล้วก็เป็น
อืม
location ที่เราไม่ได้ไปบ่อยในเรื่องฉากที่เราต้องไปถ่ายที่เนี่ยน้อยมาก แต่มันจะมีกลุ่มกลุ่มนึงในละครเขาก็จะไปถ่ายกันบ่อย เขาก็จะจองเลย เฮ้ยนอนห้องนี้นะขอนอนห้องนี้ตลอดนะอ่าคนนี้นอนห้องนี้ตลอดนะ เรานานๆไปทีแล้วคราวนั้นไปครั้งแรกเราก็ต้องไปนอนห้องที่คนอื่นอ่ะเขาไม่ได้นอน
อืม
ทั้งชั้นมันเต็มหมดแล้วมันก็จะเหลือห้องอ่าเราก็ต้องไปนอนห้องนั้นแต่เรามีเพื่อนนอนด้วยเตียงมันก็เตียงคู่กันอย่างเงี้ยเราก็นอนนอนตรงนี้เพื่อนก็บอกว่า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนบอกอาบเลยกูเหนื่อยกูของงีบแป๊บหนึ่ง แค่แบบหัวลงหมอนนะพี่
อืม
ความรู้สึกเรานะมันอาจจะเหนื่อยก็ได้นะเหนื่อยแล้วแบบหลับง่ายหัวลงหมอนปั๊บหลับปุ๊บครึ่งหลับครึ่งตื่นเลย รู้สึกเลยว่ามันมีบางอย่างแบบ จ้องเราอยู่อะ ลืมตาได้นั่นแหละพี่คือนอนอยู่งี้ หลับพอลืมตาปั๊บ เป็นผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่ตรงเนี้ย เป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวนั่งคุกเข่าอยู่ข้างแบบข้างเตียงอ่ะ
อืม
เราหลับตาต่อเลย
อืม
แต่หลับไม่ได้พอหลับแล้วมันก็เหมือนพยายามลืมเพื่อดูว่าเขายังอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็พยายามลืมพอลืมปั๊บ ตอนแรกยังอยู่
เออ
เราเพิ่งหลับเพิ่งตื่นกูฝันแน่ๆแต่ภาพที่ทำให้รู้ว่าเราไม่ได้ฝันน่ะมันคือภาพเพื่อนเดินออกจากห้องน้ำ
เฮ้ย
ภาพที่เรานอน
อืม
เราเห็นเขานั่งคุกเข่าก้มหน้าไม่เห็นหน้า
อ่า
กับภาพที่เพื่อนเดินออกมาจากห้องน้ำตรงเนี้ย
อืม
มันคือพร้อมกัน เขายังอยู่ลางๆเหมือนเดิมเพื่อนก็มานั่งที่ข้างเตียงของมัน
อ่า
เราก็เห็นทุกอย่างแต่เราบอกไม่ได้เราเอ่ยปากพูดไม่ได้ไม่รู้เลยว่า
อ่า
ว่าเราจะทำไงคิดแต่ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะแบบน้ำน้ำตาไหลอะ
อืม อืม
กลัวมาก
อืมอืม
น้ำตาไหลแบบ ทำไงดีวะอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าแบบ ขอร้องไปเถอะเรากลัวเราก็แบบ
อ่า
ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะแป๊บนึงเขาก็หายไป เราก็หลับไม่ลงคืนนั้นหลับไม่ลงเลยหลับแบบ จำได้ว่างีบไปแค่ประมาณช่วงน่าจะตีสี่ตีห้าแล้วอะแล้วหกโมงเราก็ต้องตื่นแล้วอะ
อืม
แล้วเราก็ไปทำงานแล้วก็ มีพี่ที่กองเขาก็มาถามเราว่าแบบ เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
อ่า
อืม
หลับสบายไหมอะไรเงี้ย
ครับ
เขาบอกไม่เลยพี่ผมไม่โอเคเลยแบบ ผมเจอผีทุกคนแบบ เงียบ แล้วก็แบบมีพี่คนเดียวที่กล้าเข้ามาคุยกับผมว่า
เออ
เชน ห้องนั้นน่ะ เขาโดนกันมาหมดแล้ว เราก็แบบอ้าวแล้วทำไมไม่บอกกูอ่ะ
อ่า
บอกก็บอกไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเชนก็ต้องนอนห้องนั้นอยู่ดีก็เลยไม่อยากบอกให้กลัวกะว่าเออเผื่อเชนจะไม่โดนบางคนเจอแบบลากเก้าอี้
อ่า อ่า อืม
ลากเก้าอี้ทั้งคืนไฟปิดเปิดทั้งคืนก็เจอทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้นไม่กลับไปที่นั่นอีกเลย
อ่า โอ้โห
มีเหตุการณ์ข้างไหนไหมฮะที่ เจอเรื่องของวิญญาณอีก
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นเรื่องนี้อีกก่อนที่จะมาเจอพวกนี้
ครับ
ที่จังหวัด ภูเก็ต
อืม
อืม
แต่นี้ไม่มีอะไรเลยครับอันนี้คือเราไม่อึดอัดเราไม่
อืม
ไม่ทรมานสองครั้งที่เล่าไปเนี่ยคือเราอึดอัดเราทรมานเราเราไม่ชอบ แต่ครั้งนี้เป็นแค่เอออันนี้ใช้คำว่ามาขอส่วนบุญได้
ครับ
คือผมแค่ โรงแรมหรูมากเหมือนเราไปเที่ยวปกติ แต่เราแบบคิดว่าฝัน
อืม
แต่เราเห็นฝรั่ง ในชีวิตไม่เคยไม่เคยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบ เจอผีฝรั่งอะ เออผมไม่ผมผมไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ท่องอะไรเลยแต่ผมเห็นเป็นครอบครัวเลยครับ
มาเป็นครอบครัวเลยเหรอ
สามคนเลย ปลายเตียง
เห็นเต็มเต็มลูกตาเลยเหรอ
เห็น แบบเป็นฝรั่งหมดเลยพ่อแม่ลูก
อ๋อ
ที่ที่ภูเก็ต
ครับ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันผ่านมานานแล้ว
อ่าอ่าที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะ
อืม
นานแล้ว
อ๋อ
แล้วยังไงต่อ เห็นแล้วสื่อสารยังไง
สื่อสารอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม
เพราะไม่รู้จะพูดกับเขายังไงไม่รู้อะไรเห็นแต่เห็นแค่แป๊บเดียว
อืม ครับ
ครับ
เห็นแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็แบบคิดในใจว่าแบบเอาแล้วกู เดี๋ยวเอางี้ละกันเดี๋ยวทำบุญไปให้เพราะเรายังต้องอยู่ที่นี่อีกคืนเอออย่ามาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ดีเรื่องน่ากลัวมากผมกลับมาคราวนี้เรื่องเยอะเลยนะ
โอเค
เรื่องเยอะเลยเรื่องผีตึม
ไม่ได้เจอกันนานแล้วไง
นานครับนานนานอย่าให้ผมต้องเจออีกเลยพี่
นะหลายปีแล้ว
เดี๋ยวเจอเก็บสะสมก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออสะสมไว้เออเอาเอาเอา
เดี๋ยวกลับมาใหม่
นะ
เอาเอา
เชนทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ไม่เอาไม่เอา
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ว่างตอนนี้ทำร้านเนื้อ
ร้านเนื้อร้านเนื้อ อ่
เฮ้ยอะไร
ครับ
เหรอ
อ่ะเออชอบ
า
เนื้ออะไร
กินเนื้อ
เป็นเนื้อเนื้อเนื้อไม้ครับ
ร้านเนื้อ
Shall We Meat ครับ S H A L L ครับ V แล้วก็ M E A T
อ
อ่าฮะโอืเค
ม
ครับ
ขอบคุณมากเชนเจอกัน
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากน้อง
thank you
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสั่งเนื้อทาน
มากครับขอบคุณครับ
น้องเชน นะ
ติดตามชมช่วงต่อไปของรายการ เจ้าระเบียบ หมดเวลารายการคนอวดผีแล้วนะครับเชิญคุณริวครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีพระแตกพระหักนะครับหรือว่ารูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพที่แตกหักอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับผมมีสองทางแนะนำนะครับทางที่หนึ่งก็คือเวลาที่จะนำไปไว้ตามวัดต่างๆนะครับให้เข้าไปกราบเรียนทางวัดด้วยไม่ใช่อยู่ๆก็เอาไปวางไว้นะครับบางทีเราไปสร้างภาระให้กับท่านโดยที่เราอาจจะไม่ได้บุญด้วยนะครับแถมได้บาปอีกต่างหากนะครับนี่คือวิธีแรกกับวิธีที่สองครับก็คือทำลายนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าพระพุทธรูปแตกหักแล้วเนี่ยเราสามารถทำลายได้ครับเพียงแต่นำผ้าขาวหรือผ้าแดงนะครับห่อแล้วก็ไหว้ขอขมาว่าอันนี้ได้แตกหักแล้วนะครับเราจะขออนุญาต ทุบเพื่อทำเป็นผงนะครับโรยตามต้นไม้ต่างๆหรือนำไปทำอย่างอื่นที่เกิดประโยชน์ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่สองเนี่ยนะครับผมอันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจจริงๆนะว่าต้องในกรณีที่แตกหักเสียหายจนเราไม่สามารถนำกลับมาบูชาได้แล้วนะครับ
เฮ้ยผมถามหน่อยสิแล้วที่แบบว่าไปทิ้งตามข้างทางอะไรพี่ริวนั้นทำไงอ่ะ
อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยครับสำหรับใครที่เอาไปทิ้งทำตามข้างทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยไหว้อยู่ดีวันหนึ่งเขาแค่แตกหักเนี่ยเราเอาไปโยนทิ้งตามข้างทางนะครับอันนี้ถือว่าเราสร้างกรรมครับเพราะว่าพระพุทธรูปเป็นสิ่งที่สูงเรานำไปทิ้งในสิ่งที่ต่ำเสร็จแล้วคนก็เอาขยะมาทิ้งนั่นเท่ากับว่าชีวิตเราทำอะไรจะไม่เจริญครับ
อ่า อืม
ช่วงนี้มาแรงจริงๆกับรายการ The Rapper คำคมก็เลยต้องมา เกี่ยวโยงกับแรปเปอร์หน่อย
นี
อืมดีดีดี
่
นะฮะเ
ดีดีดี
ดี
กาะกระแสเขาหน่อย
อืม
ครับ
นะครับผม ฮิปฮอป ยังมีแรปเปอร์ แต่ถ้าเรามัวแต่เพ้อเจ้อจะไม่มีใครนะครั
โอ้
บ
โห สัมผัสสำนวน
โอ้
โอ้โห
ย
เล่นเสียงขึ้นลงขึ้นลง
เป็นแบบว่าเออเล่นเสียงขึ้นลง สัมผัสสำนวน
ขอบคุณเสื้อผ้านูดดี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
หมดเวลารายการคนอวดผีแล้วนะครับ พวกเราสี่คนลาไปก่อน เรากลับมาเจอกันใหม่วันพุธนะฮะสี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง ยี่สิบสาม ช่อง Workpoint แห่งนี้นะครับ
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคน